กราบสวัสดีพี่น้องสายเลือด เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับ พบกันมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ มื้อนี้นำเอาข้อมูล มวยไทยเจ็ดสีครับนำมาวิเคราะห์เจาะลึก เพื่อที่จะเป็น สโลแกน ชี้ตัวได้เปรียบครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เป็น เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ของเหยี่ยวดำมวยสยามครับมื้อนี้ได้รับเอาข้อมูลดีๆแน่นอนก่อนอื่นนี่ต้องขอบคุณ เพราะว่าที่เป็นปุ๋ยดีมีคุณภาพปุ๋ยตรานกปากห่างครับดีจริงไม่ได้โม้ แล้วก็ทางเสี่ยสมานบุญยอครับคิดถึงเสี่ยยืดต้องสอสมานกาเมน ขอบคุณ สำนักกฎหมายพงเพชรทนายความโดยทนายธนรินทร์พงเพชร คลินิกนายแพทย์วีรชน อ่าพร้อมด้วย คลินิกหมอสุทัศน์ครับรับรักษาโรคริดสีดวงครับ อ่าแล้วก็ทีมงาน เฮเวนธนกิจ พิยศสายยันภูมิเขตครับตามสโลแกนชี้ตัวได้เปรียบครับ มาเริ่มวิเคราะห์ เจาะข้อมูลมวยไทยเจ็ดสี กับผมเหยี่ยวดำมวยสยามครับ มื้อนี้เป็นมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆครับ ช่องเจ็ดสีคู่แรกพิกัดร้อยสิบสองปอนด์ แดงก็คือเกาะเตาเพชรสมนึกหรือว่าเกาะเตากอเกมท่าไข่ อายุนี่ สิบหกปีครับจาก ร้อยเอ็ดครับเมื่อเช้านี่มาทอพิกัดครับ ร้อยสิบสองปอนด์ เป็นประเภท หัวใจใหญ่กว่าตับครับ นะเป็นประเภทหัวใจเปิดเกมบู้เดินลุยเดินอัดเดินแท่งตลอดแต่ว่ามื้อนี้ มาเป็นเว้นแท่นครับมาเป็นมวยแท่น นะมาแทนในเจ้าดีเซนศูนย์กีฬา ดีเซนเล็กศูนย์กีฬานาราธิวาสครับส่วนคู่ชก แก่นแก้วพอเยี่ยมแสนครับ ร้อย สิบสองปอนด์เมื่อเช้านี้มาลดหนึ่งปอนด์ครับมาเกินพิกัดมาร้อยสิบสามครับสิบห้าปีจากนครศรีธรรมราช ซ้อมอยู่กับค่ายมวยพอเยี่ยมแสนครับแต่ว่าช่วงหลังๆนะพ่อเข่ากรุงนี่ไปเก็บตัวอยู่กับค่ายสอโชคมีชัยโดยมีเสียตู สุรกิจมิ่งเมืองครับดูแลการฟิตซ้อมและก็คำนาเสือครับฟอร์มการชกล่าสุดของเกาะเต่า ชนะคะแนนเพชรศิลาเอ็มยูเดนยี่สิบกันยายนหกสามอยู่นนทบุรีส่วนไอ้เจ้าแก่นแก้วครับล่าสุดนี่แพ้คะแนนดีเซนเล็ก โรงเรียนกีฬานาราธิวาสครับที่อตกสาม นะเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมครับคู่นี้น้ำหนักสบายสบายร้อยสิบสองปอนด์ครับเลทล่าสุดครับทางด้านของ แก่นแก้วนี่เป็นต่ออยู่สิบเก้านะแก่นแก้วนี่เป็นต่ออยู่ เอ่อล่าสุดครับ ล่าสุดอีหลีเลยครับเดิมที่นี่จะเป็นแก่นแก้วต่อสิบเก้าแต่ว่าตอนนี้ข้ามไปอยู่เกาะเต่าที่เสมอครับ นะที่เสมอครับคู่นี้ทัศนะ นะทางทีมงานแนะไปที่ทางด้านของแก่นแก้วพอเยี่ยมแสนครับเนื่องจากเป็นมวยตัวยื่นแล้วก็ได้สูงได้ลอยครับ โดยเฉพาะแข้งซ้ายนี่ออกเร็วครับทางเกาะเต่าเดินทางเข่าลงแข้งมือนี้เสร็จครับเพราะฉะนั้นคู่แรกใส่ไปที่แก่นแก้วพอเยี่ยมแสนครับรูปร่างดีกว่าครับ ส่วนคู่ที่สองครับ ร้อยสิบปอนด์ครับทางด้านของเพชรสังวาน สอสมานกาเมนหรือว่าไอ้เจ้าตงตยครับนี่ตงตยปอพินพัฒน์ หรือว่าไอ้เจ้าปลาท่องเดิมครับ นะ เจอกับยอดมนุษย์นายกเอท่าสาราคูนีร้อยสิบครับทางด้านของเพชรสังวานนี่มาเท่าพิกัดส่วนทางยอดมนุษย์นี่มาลดจุดเจ็ดครับ เอ่อคู่นี้เคยเจอกันมาล่าสุดที่อตกสามครับทางด้านของ ไอ้เจ้าตรงตยครับ ช่วงยกหนึ่งยกสองนี่พอท่านออกอาวุธครับแต่ว่ายกสามยกสี่ยกห้าเดินอัดเดิน คล้องข้อตีเข่าครับแต่ว่า บ่ค่อยชัดเจนครับส่วนทางด้านของ ยอดมนุษย์ นะประเภทจังหวะสองล่อจังหวะดักออกแข้ง นะแล้วก็ดักเสียบครับถือว่าเข่าตากรรมการกรรมการก็เลยชูมือให้ไอ้เจ้ายอดมนุษย์เป็นฝ่ายชนะคะแนนที่อตกสามครับ เอ่อมือนี่น้ำหนักร้อยสิบปอนด์ นะมือที่ชกกันอตกสามมือนั่นนี่ ชกกันที่ ร้อยสิบคือกันครับถือว่าน้ำหนัก เท่าเข้าเดิมครับบ่ท่านขยับน้ำหนัก นะราคาเลทเปิดล่าสุดสิบเอ็ดแปดอยู่ที่เพชรสังวานครับมือนี้ทีมงานดูแล้วนี่ เพชรสังวานเดินก็จริงครับแต่ว่าเดินไปเข่าล่องแข้งเดินไปเข่า นะทางตีนครับสรุปแล้วนี่ นะบ่แซงครับบ่แซงนะช่วงท้ายๆเผลอเผลอนี่เจอเหลี่ยมกระตุกกระชากของไอ้เจ้ายอดมนุษย์ครับรูปร่างได้ใหญ่ได้ลอยถึงแม้ว่าน้ำหนักจะลดจุดเจ็ดแต่ว่าบ่มีปัญหาครับเพราะฉะนั้นมื้อนี้ครับใส่ไปที่ ยอดมนุษย์นายกเอท่าศาลาครับมื้อนี้ดีกว่าครับเป็นร่องเด้อเลทเป็นร่องครับแต่ว่าหน้าร่องครับคู่สองใส่ไปที่ยอดมนุษย์ ส่วนคู่ที่สามครับร้อยสิบปอนด์ครับเป็นการพ้อกันระหว่างเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินเจอกับ สายยันเล็กสอสลาชีพ เพชรบ้านไร่ดีสิบเก้าปีจากพัทลุงครับทีมงานเสียหนึ่งชัชนนท์คชาสุพรรณ อ่าคชาสุวรรณครับ นะเมื่อเช้านี้มาเท่าพิกัดครับผลงานล่าสุดดีแพ้ ผลงานล่าสุดของไอ้เจ้า เพชรบ้านไร่นี่ชนะคะแนนหลักเอราวัณครับ นะส่วนคู่ซกนี่ยี่สิบสี่ปีจากหนองคาย สายยันเล็กสอสลาชีพหรือว่าสายยันเล็กสายันยิมครับ นะทีมงานของท่านนายกดงจำเริญสลาชีพทีมงานประธานวอวรคำรอดครับ นะคู่นี้นี่ร้อยสิบปอนด์เลทเปิดล่าสุดนี่อยู่ทางด้านของ เพชรบ้านไร่สิบเก้าครับฟอร์มกำลังสดครับฟอร์มกำลังสดล่าสุดที่ชนะคะแนนหลักเอราวัณมาถือว่าบอธรรมดาครับส่วนทางด้านของไอ้เจ้า มุมน้ำเงินสายยันเล็กสอสลาชีพครับ ถือว่าเรือเวทีไปรวมๆสิบเดือนครับล่าสุดนี่แพ้นอกยกสามแพ้วพ้าวไม่เด็ดเจ็ดแปดเก้าอยู่ วันที่สองมกราคมที่ราชดำเนินครับเพราะฉะนั้นมื้อนี้ครับจังไดกับบอรอดละมวยเรือเวทีครับใส่ไปที่เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินครับมื้อนี้ดีกว่าเดอร์เลทเปิดสิบเก้าครับต่อ ส่วนคู่เอกเจ็ดสีครับมื้อนี้เป็นเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม เจอกับทางด้านของ ชูทรัพย์สอสลาชีพครับคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ แดงนี่เพชรมงคลครับหายหายจากเวทีเจ็ดสีไปค่อนข้างโดนครับ นะไปชกอตกชกต่างจังหวัดซะเป็นส่วนใหญ่ เมื่อเช้านี้มาลดจุดสามครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มลูกศิษย์ของอาจารย์สงบพุทธพุทธ ลูกศิษย์อาจารย์สงบ พุทธพฤกษ์ครับนะแล้วก็มีเอกปัตตานี นะทีมงานเดียเกตเพชรให้การสนับสนุนครับผลงานล่าสุดดี ไป แพ้นอกยกสองปตักสยามซินบีมวยไทยยี่สิบหกกรกฎาคมอยู่นนทบุรีส่วนชูทรัพย์สอสลาชีพหรือว่าต่ออิทธิพรครับอายุสิบเก้าปีจากอุดรธานี นะทีมงานของท่านนายกดงจำเริญสลาชีพทีมงานประธานวอวรคำรอดครับ ผลงานล่าสุดของเจ้าชูทรัพย์นี่ถือว่าเรือเวทีไปเก้าเดือนครับชนะคะแนนโจโจแปะบินบุรีสี่กุมภา ที่ลุมพินีครับ คู่นี้นี่ถือว่า ไอ้เจ้าเพชรมงคลนี่คืนถิ่นเก่าครับส่วนชูทรัพย์นี่ก็ถือว่า นะมาเที่ยวนี้นี่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์แล้วก็ ขยับขึ้นมาเป็นคู่เอกมวยไทยเจ็ดสีครับเพราะฉะนั้นมื้อนี้ครับ นะถึงแม้ว่าจะบ่มีคนเบิงคนเข้าไปเชียร์ใน วิกหมอชิดครับแต่ว่าบรรยากาศเป็นใจครับเพราะว่าหน้าเสือของเอกปัตตานีทุกสิ่งทุกอย่างนี่ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เพราะฉะนั้นคู่เอกเจ็ดสีเลทล่าสุดสามสองอยู่ที่เพชรมงคลครับคู่นี้จัดไป จัดไปไม่ต้องสืบครับบ่ต้องสูบเด้อบ่ต้องสืบทางด้านของเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มมื้อนี้ดีกว่าครับจัดชนะชูทรัพย์สอสลาชีพ ย้ำครับคู่แรกใส่ไปที่ทางด้านของแก่นแก้วพอเยี่ยมแสน แล้วก็ตามไปด้วยทางด้านของยอดมนุษย์นายกเอท่าสาลา คู่สามนี่ใส่ไปที่เพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน แล้วก็คู่เอกเจ็ดสีเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม สองคู่รวยสองคู่รวยมวยไทยเจ็ดสีมือนี่ ใส่ไปที่ทางด้านของเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม แล้วก็ตามไปด้วยแก่นแก้วพอ เยี่ยมแสนครับ นี่คือข้อมูลของมวยไทยเจ็ดสีกับสโลแกนชี้ตัวได้เปรียบ นะทีมงานเฮเวนธนกิจชัยดิลกฤทธิ์ทีมงานพิยอดสายยันภูมิเขตวันนี้ผมเหยี่ยวดำมวยสยามครับฝากกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube ของเหยี่ยวดำมวยสยามครับวันนี้ต้องขอบคุณปุ๋ยดีมีคุณภาพปุ๋ยตรานกปากหางดีจริงไม่ไม่ได้โม้ครับ ดีจริงไม่ได้โม้ลาไปก่อนครับลาไปก่อนครับค่อยเจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ